สวัสดีค่ะพบกับครูพิมพิกแล้วนะคะในรายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะของชั้นประถมศึกษาปีที่4นะคะเจอการคลิปที่8แล้วค่ะคลิปที่8แล้วนะคะในคลิปที่แล้วใช่ไหมคะคุณครูให้การบ้านเราใช่ไหมในแบบฝึกหัดหน้าที่14ค่ะหนูปเปิดแบบฝึกหัดหน้าที่14เลยนะคะ ิดแล้วใช่ไหมคะเรามาดูข้อที่1กันค่ะเติมเลขโดดในหลักสิบและประมาณเป็นจํานวนเต็มร้อยนะคะถ้าเราจะประมาณจํานวนเต็มร้อยเราจะต้องดูที่หลักสิบค่ะหลักสิบข้อที่1นนะคะลูกหลักสิบเป็นเลขอะไรเลข9ถ้าเป็นเลข9ให้เราเพิ่มหลักร้อยอีก100ค่ะ400บวก100เป็น500นะคะ แล้วก็เปลี่ยนในหลักหน่วยแล้วก็หลักสิบเป็นเลข0ูนย์ค่ะเลขโดดในหลักสิบเป็นเลขอะไรคะเลขเก้ใช่ไหมคะประมาณอย่างที่ครูบอกนะคะคือห้าร้อยค่ะข้อที่2องค่ะห้าร้อยสามสิบถ้าเราจะประมาณเต็มร้อยเราก็ต้องดูที่หลักสิบหลักสิบเป็นเลข3ามเขาบอกว่าถ้าเป็นเลข3ก็ในหลักร้อยให้เป็นตัวเดิม และเปลี่ยนหลักสิบและหลักหน่วยเป็นเลข0ูนย์นะคะเลขโดดในหลักสิบก็คือเลข3ค่ะมีค่าประมาณคือ500นะคะ3ค่า ,3851 นะคะเลขโดดในหลักสิบคือเลข5ค่ะเลข5จะประมาณเท่าไหร่หนูดูนะคะเขาจะให้เราประมาณเต็มร้อยเราต้องดูค่าหลักสิบค่ะ ถ้าตั้งแต่ 5, 6, 7, 8, 9นะคะถ้าหลัก10เป็นจำนวนที่คุณครูบอกมาให้หนูเพิ่มอีกหนึ่งจำนวนในหลักร้อยค่ะหลักร้อยของเราเป็นเลข8ใช่ไหมคะก็จะเป็น800บวก1ก็จะเป็น900ก็จะประมาณเต็มร้อยก็คือ3,900ค่ะข้อ4ค่ะ2,049 หลักสิบคือเลขสี่หลักสิบคือเลขสี่ใช่ไหมคะเราจับประมาณคืออะไรคะถ้าลงท้ายด้วยหนึ่งสองสามสี่ให้เราคงไว้จำนวนเดิมในหลักร้อยนะคะหลักร้อยของเราเป็นเลขศูนย์เราก็คงไว้เท่าเดิมค่ะส่วนหลักสิบและหลักหน่วยหนูก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์นะคะจะมีค่าประมาณคือสองพค่ะ ข้อที่5ค่ะ1660ถ้าประมาณหลักสิบเป็นเลข6ใช่ไหมคะเป็นเลข6เลข6เราก็ต้องเพิ่มขึ้นอีก1จํานวนค่ะในหลักร้อยในหลักร้อยของเราเป็นเลข6ใช่ไหมคะเราก็ต้องบวกอีก100ค่ะ600บวก100เป็นเท่าไหร่คะเป็น700ค่ะและเปลี่ยนหลักหน่วยและหลักสิบเป็น เลขศูนย์นะคะก็จะได้1,700ค่ะเรามาดูข้อที่2ใหญ่กันเลยนะคะตอบคำถามโดยให้ข้อมูลที่กำหนดค่ะข้อ1ค่ะยอดเขาเอเวอเรสต์อยู่ในเขตพรมแดนจีนและเนปาลค่ะมีความสูง8,848เมตรค่ะ 2. ยอดเขาเคทูอยู่ในเขตพรมแดนแคชเมียร์และจีนค่ะมีความสูง8,611เมตรค่ะ 3. ค่ะยอดเขากันเจงสูงค่ะอยู่พรมแดนอินเดียและเนปาลค่ะมีความสูง8,586เมตรค่ะค่ายอดเขาโรเซ่อยู่ในเขตพรมแดนของจีนและเนปาลค่ะ 8,516เมตรค่ะห้าค่ะยอดเขามาคาลูอยู่ในเขตพรมแดนจีนและเนปลาลค่ะมีความสูงค่ะ8,481เมตรค่ะหกค่ะยอดเขาโโอยูค่ะอยู่ในพรมแดนจีนและเนปลาลค่ะ8,201เมตรค่ะ เรามาตอบคำถามเลยนะคะตอบคำถามข้อที่หนึ่งค่ะความสูงของยอดเขาใดบ้างที่มีค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยเท่ากันและสูงประมาณเท่าใดตอบนะคะรูปก็คือยอดเขา k คทูและยอดเขาเจนชุงคาค่ะสูงประมาณ8,600เมตรนะคะและยอดเขา โสเซ่และยอดเขามาคาลูค่ะประมาณ8,500เมตรค่ะข้อที่2นะคะค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มร้อยของความสูงของยอดเขาที่สูงที่สุดกับยอดเขาที่เตี้ยที่สุดต่างกันเท่าไรคะสูงที่สุดคือยอดเขาอะไรคะลูกเอเวเรสใช่ไหมคะมีความสูงประมาณ8,800เมตรค่ะและเตี้ยที่สุดก็คือยอดเขา O.O.U. นะคะที่เตี้ยที่สุดประมาณ8,200เมตรค่ะเอา8,800เมตรลบกับ8,200เมตรค่ะจะมีความต่างอยู่ที่600เมตรค่ะวันนี้ค,คุณครูจะพาเรียนเรื่องใหม่นะคะเรื่องใหม่ของเรานะคะลูกก็คือวันนี้เราจะมาเรียนการประมาณจำนวนเต็มพันนะคะ ในการประมาณเต็มพันนะคะลูกเราจะต้องดูที่หลักร้อยเป็นหลักเท่านั้นถ้าหลักร้อยนะคะเป็น01234ให้เรานะคะคงค่าเลขโดดในหลักพันไว้เป็นจำนวนเดิมค่ะและเปลี่ยนเลขโดดในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลข0ูนย์นะคะถ้า5 6 7 8 9นะคะในหลักร้อยนะคะให้เพิ่มค่าเลขโดด อีก1,000พันค่ะเราจะต้องเพิ่มอีก1,000พนะคะและเปลี่ยนในหลักร้อยนะคะคือหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ค่ะเรามาดูตัวอย่างค่ะ3 4 8 6นะคะเราจะทำการประมาณค่ะเราต้องดูที่หลักร้อยค่ะหลักร้อยของเราเป็นเลขสี่ใช่ไหมคะเขาบอกว่ายังไงคะลูกถ้าหลักร้อยเป็นเลขสี่ เราก็ต้องคงจำนวนเต็มพันไว้เหมือนเดิมและเปลี่ยนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ดังนั้นค่ะ3,486จะเป็นค่าประมาณ3,000ค่ะอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ5,618ค่ะเราจะมาทำการประมาณเต็มพันกันนะคะดูที่หลักร้อยค่ะหลักร้อยของเราเป็นเลข6ใช่ไหมคะถ้า เป็นเลข6เราก็ต้องเพิ่มค่าในหลักพันอีก1000ค่าในหลักพันของเราคือ5000ันใช่ไหมคะเพิ่มอีก1000ก็จะเป็น6000ค่ะแล้วให้เปลี่ยนหลักร้อยหลัก10และหลักหน่วยเป็นเลข0 5,618ก็จะมีค่าประมาณเท่ากับ6000นะคะเราไปดูต่อไปเลยค่ะ หนูเปิดหนังสือหน้าที่31นะคะค่าประมาณเต็มพันค่ะหนูดูที่หนูดูที่กรอบสีส้มนะคะจากข้อมูลของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและ 1, พันธุ์พืชค่ะพบว่าในช่วงพศ2 5 5 5ค่ะจนถึงพศ2558ค่ะจังหวัดเชียงใหม่มีพื้นที่ป่าที่อนุรักษ์ถูกไฟไหม้มากที่สุดโดยในแต่ละปีมีพื้นที่ถูกไฟไหม้ดังนี้ค่ะ พศ2555นะคะถูกไฟไหม้6,263ไร่ค่ะพศ2556คะ่ะ14,541ไร่ค่ะพศ2557คะ่ะ9,43 0ไร่ค่ะสุดท้ายคะ่ะพศ2558นะคะ12,611ไร่ค่ะเราจะมาดูทีละตัวเลยนะคะ พิจารณาการหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันต่อไปนี้ค่ะพศ2555ค่ะถูกไฟไหม้6,263ไร่ในหลักพันนะคะในการประมาณเต็มพันเราจะต้องดูที่หลักร้อยค่ะหลักร้อยของเราเป็นเลขอะไรคะเลข2คุณครูบอกแล้วใช่ไหมคะถ้า0 1 2 3 4ให้คง ค่าในหลักพันไว้เหมือนเดิมแล้วก็เปลี่ยนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ค่ะดังนั้นค่ะคือค่าประมาณ6กพัค่ะต่อไปเลยค่ะพศสองพันนะคะพื้นที่ป่าที่ถูกไฟไหม้ค่ะ14,541มืนสีหไร่ค่ะหลักร้อยของเราคือเลขอะไรคะเลข5ใช่ไหมคะถ้าเป็นเลข5หลักพันของเราเป็นเลข4ี่ใช่ไหมคะเราก็ต้องบวกหลักพันอีกหนึ่พ 4,000บวก1,000ก็จะเป็น5,000ใช่ไหมคะและเปลี่ยนหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยเป็นเลขศูนย์ค่ะข้อนี้นะคะจะมีค่าประมาณคือ1,500 0ค่ะต่อไปค่ะพศ2558ค่ะมีพื้นที่ป่าที่ถูกไฟไหม้นะคะ1,2,611ไร่ค่ะหลักร้อยของเราคือเลข6ใช่ไหมคะเลข6เราก็ต้องบวกจำนวนถัดไปในหลักพันอีกหนึ่งนะคะ เราจะต้องบวกหลักพันของเราเป็นเลข2หลักพันของเราเป็นเลข2เราก็ต้องบวกขึ้นอีก1,000ก็จะเป็น3,000ค่ะข้อนี้นะคะจะได้ค่าประมาณ1 000, 3 0 0 0ค่ะให้นักเรียนนะคะเปิดหนังสือหน้าที่32ค่ะเรามาดูกิจกรรมกันค่ะหาค่าประมาณจำนวนเต็มพันค่ะข้อที่1ค่ะ 9,43เลขโดดในหลักร้อยคือเลขศูนย์ใช่ไหมคะเราก็ต้องมีค่าประมาณ9,000ในหลักหน่วยและหลักสิบก็ต้องเปลี่ยนเป็นเลขศูนย์ใช่ไหมคะเรามาดูข้อที่สองค่ะ969นะคะหลักร้อยของเราคือเลข9ใช่ไหมคะในหลักพันของเราเป็นเลขศูนย์ศูนย์บวกหนึ่งก็ต้องเป็นหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนในหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เป็นเลขศูนย์ก็จะค่าประมาณ1,000ค่ะข้อที่3ค่ะ4 1 1 2หลักร้อยของเราคือเลข1ใช่ไหมคะถ้าหลักร้อยของเราเป็นเลข1เราก็ต้องคงค่าหลักพันไว้เหมือนเดิมนั่นก็คือเลข4แล้วก็เปลี่ยนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขศูนทั้งหมดก็จะเหลือ4 0 0พันค่ะก็จะมีค่าประมาณ4 0 0พันนะคะข้อที่4ค่ะ2 1 8 0 5ค่ะ มีค่าประมาณเท่าไหร่คะในหลักร้อยของเราเป็นเลขอะไรคะเลข8ถ้าหลักร้อยเป็น5 6 7 8 9นะคะให้เราเพิ่มหลักพันอีก1,000หลักพันของเราเป็นเลข1ใช่ไหมคะเราก็ต้องเพิ่มอีก1,000 1พบวก1ก็จะเป็น2 แล้วก็เปลี่ยนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดนี้นะคะจะมีค่าประมาณ2 2 0 0 0ค่ะข้อที่5ข้อสุดท้ายนะคะ6,7342ค่ะหลักร้อยของเราเป็นเลข3ใช่ไหมคะเลข3เขาบอกว่าถ้า 1, 2, 3, 4ให้คงหลักพันไว้เท่าเดิมหลักพันของเราเป็นเลข7 เราก็ต้องคงไว้เท่าเดิมและเปลี่ยนหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยเป็นเลขศูนย์ทั้งหมดเลยนะคะข้อนี้จะมีค่าประมาณอยู่ที่6700 0ค่ะวันนี้คุณครูมีการบ้านให้เราด้วยนะคะการบ้านนะคะแบบฝึกหัดหน้าที่15ค่ะหนูก็ลองทำดูนะคะและคลิปหน้าคุณครูจะมาเฉลยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ